สวัสดีค่ะทุกคนมาตัดขาเห็ดนำกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ผมจะตัดขาเห็ดถั่วก่อนนะคะ เห็ดถั่วฝรั่ง เพราะเดี๋ยวจะเอาไปลวกก่อนค่ะ สิลวกกับเห็ดไก่นั่นแหละ จะทำเป็นเห็ดรวมนะคะ ขูดขูด ทุกคน เมื่อวานนี่ วันที่เก็บนะคะ เป็นวันพุธนะทุกคน เป็นวันพุธ ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ วันอังคาร วันที่เก็บเป็นวันอังคาร เพราะวันนี้กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นตอนเย็นวันพุธค่ะ กับประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณ 4 โมงแล้วมั้งอยู่ไหนอะโทรศัพท์ โอ้ จะ4 โมงแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 24 นะคะ นี่ ตัดขึ้นแน่ เห็ดถั่วฝรั่ง อันนี้ก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งที่แซ่บนะทุกคนนะ เห็ดถั่วนี่ถือว่าเป็นเห็ดอร่อยนะคะ แบบว่าคล้ายๆเห็ดฟางคล้ายๆเห็ดเฟือง แต่ก็แซ่บกว่าเห็ดเฟืองนะในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกของฝนเองนะ อันนี้เอาจากความรู้สึกของฝนเองนะ เขาก็โอเคนะฝนนึกว่าเขาจะเป็นมึกเบิร์ดนะเนี่ย <laughs> ด้วยความที่แบบว่าเมื่อวานนี้พี่ไม้อารมณ์ไม่ค่อยดีทุกคนผมก็เลย ตอนเก็บเห็ดนะ ตอนที่ผมไปเก็บเห็ดนะ เขาไม่ลงจากรถเลยอะ่ะ ไม่ เขาก็บอกว่าฉันจะรออยู่บนรถเขาบ่ลงเลย แล้วแบบรู้สึกแกหงุดหงิดอะ่ะ แล้ว ก็ฝนไปเก็บอีกหม่องหนึ่งสองหม่อง <laughs> สองหรือสามสามหม่อง ไปหม่องแรกเนาะไปหม่องแรกก็สิได้เห็ดถั่วนี่แหละ ได้เห็ดถั่วมาแล้วก็เห็ดไก่กลุ่มงามๆนะคะ แล้วก็เหลือไว้อยู่ประมาณสองกองามๆน้อยๆ แล้วก็ไปอีกแห่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่งอะ ตรงป่าหญ้าหลายๆ ที่แบบว่าสูงๆที่เห็ดไก่หลายๆนั่นนะ หญ้าสูงๆอะตอนแรกว่าสิไปตรงนั้น แต่เปลี่ยนใจไปเก็บตรงเนี้ย ก็ดีใจ ตรงนี้ก็เยอะอยู่ทุกคนก็อย่างที่เห็นน่ะอู้เห็ดเนาะตอนแรกผมคิดว่าสิบ่ได้นะเพราะว่า อากาศมันแห้งเนาะที่ตอนนั้นที่ฝนเข้าป่านั่นแล้วฝนไปเห็ดไก่ที่ฝนไปเห็นแล้วฝนบ่เอามาแล้วไปอีกรอบนึงเขาเน่าอะค่ะผมก็เลยใจแป้วแล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่าอากาศมันร้อน มันแห้ง อากาศมันแห้งๆ นั่นแหละ แต่ก็ยังโชคดีว่าได้ พอมาป่าเนี่ย จะไปเห็นกอบักใหญ่นะทุกคนนะเออมันก็สิเต็มถุงแล้วกอเดียวนั่นก็ดีเนาะกับรวมกับไอ้ของที่เก็บอีกป่าหนึ่งอ่ะ มันก็เลยโทรไปหาพี่ใหม่ว่าไอ้ที่รัก คุณช่วยเอาถุงเห็ดเอาถุงมาให้ฉันใส่เห็ดได้ไหมฉันเจอเห็ดเยอะเลย เขาก็พูดเขาก็ว่าคำเดิมว่าไม่ ฉันจะนั่งรอที่รถ ฉันเหนื่อย เออแบบว่าพูดแบบห้วนๆนะซึ่งมันไม่ใช่นิสัยแกนะเออ เขาก็ เริ่มรู้สึกบ่ดีละ แล้วแกก็เว่าดักคอเฮาว่า 2 ทุ่มฉันจะกลับบ้านเออ ให้เวลาแค่2 ทุ่มฉันจะกลับบ้านเออ นั่นแหละ ผมก็เลยฟ้าวตัดนั่นแหละทุกคนผมก็เลยได้คลิปสั้นเนี่ย <laughs> เออบ่มีเวลาแบบว่า เมาท์มอยเก็บไปด้วยแบบมวนๆหนนะเออขอโทษ มันเป็นวันทำงานค่ะทุกคนมันเป็นวันทำงานเขาก็เหนื่อยของเขา ฝนก็แบบว่า เออผมก็ บ่ได้โกรธแกดอกว่าพูดถึงอ่ะก็เข้าใจอยู่แต่ก็แอบรู้สึกแอบเสียใจอยู่นะว่าเออเขาหงุดหงิดจริงๆอ่ะ แล้วพอ เออฝนก็ฟ้าวกลับเนาะพอ2 ทุ่มเป๊ะเลยนะตอนที่ขึ้นรถนะเออผมก็บอก2 ทุ่มพอดีผมก็ว่าอย่างเงี้ย พอกลับขึ้นฮอดรถ เออพอถึงบ้านนะทุกคนถึงบ้านแล้วเบิ่งเห็ดถุงบักใหญ่เนาะผมก็เลยบอกว่าที่รักคุณช่วยฉันหิ้วถุงเห็ดด้วยนะเพราะว่ามันมี2 ถุงเนาะ เออแล้วก็ของที่แบบว่าพลุงพลังที่เตรียมไปในรถอ่ะ แกบอกว่าไงรู้ไหมแกบอกว่าไม่ คุณอยากจะไปเก็บเอง คุณก็ต้องมีปัญญาที่จะขนขึ้นบ้าน ทั้งหมดเองได้ <laughs> ทุกคน แบบว่าเขาหงุดหงิดมากเออ แล้วขึ้นบ้านปุ๊บ แกเข้านอนเลยนะแกเปลี่ยนเสื้อผ้าแกเข้าห้องนอนเลย เออ นั่นแหละ ทีนี้ผมก็เลยเอาของเอาเห็ดเนี่ยเข้าตู้เย็นเลยผมก็บ่ได้เฮ็ด ตอนแรกผมกล้าว่าผมจะลวกเห็ดไอ้แชงกี้เมียนนะทุกคนเอา เข้าตู้ไว้แล้วเขานอนพร้อมกันนะอยากเสียก็เสียขึ้นในใจนะ เออ นั่นแหละเขาก็ยังโชคดี ก็ นึกว่าสิเป็นมึกเบิดแล้ว พอ 2-3 ทุ่มแหละเขานอนนะทุกคนก็ประมาณ3 ทุ่มมันเข้าไป ผมก็เลยไปบอกแกว่าคุณ ไม่พอใจอะไรฉันหรือเปล่าก็ว่าอย่างนี้นะเออ แกก็ตอบแบบห้วนๆเหมือนเดิมนะทุกคนแบบ ไม่มีอะไรฉันแค่เหนื่อย ฉันแค่เหนื่อย เออแล้วก็ คุณไม่รักฉันแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ผมก็เลยแกล้งว่า แกก็บอกว่า มีไอ ฉันรักคุณเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็มาหอมเฮานะทุกคนหันมาหอมเฮาแล้วก็ฉันแค่เหนื่อยเออคนก็ว่าสินะแบบ แต่ก็เหมือนกับอารมณ์แบบไม่ happy นั่นแหละเออไม่ happy จนเศร้ามาตอนเศร้ามาได้บัดทีนี้ <laughs> ตอนเศร้ามา ผมก็เลยว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเพราะคุณไม่เคยแบบว่า คุณไม่เคยมีนิสัยแบบนี้ผมก็ว่าจะมันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมมันมีคุณมีอะไรหรือเปล่าก็พยายามที่จะถามเนาะ แล้วตอนที่นั่งรถกลับมาปกติผมจะบอกเรื่องเห็ดเอ้ยที่รักมันเห็ดมันเยอะมากมันยังมีที่ฉันเหลือทิ้งไว้นู่นนี่นั่น เดี๋ยว วันนู้นวันนี้คุณพาฉันมาอีกได้ไหม แกก็ตอบ no เออไม่ เออพอแล้ว ได้เยอะแล้วพอแล้วเออ ไม่พามาแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออนั่นแหละ พอ ผมก็เงียบเนาะพอมือใหม่มาผมก็ เช้ามาไปเฮ็ดงานผมก็นั่งรถไปนั่งการผมก็ถามแกอีกเนาะว่า คุณยัง โกรธฉันอยู่ไหม เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้โกรธหยังฝนเพิ่นว่าฉันแค่เหนื่อยจากที่ทำงาน ไม่ผมก็ว่าเนาะไม่มันไม่ใช่คุณฉันไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบนี้ผมก็ว่าเนาะ ฉันไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ เดี๋ยวฉันต้องหาคำตอบให้ได้ผมก็ว่าสินะ เพิ่นเลยแบบว่าเพิ่นเลยมากอดมาหอมเพิ่นว่าเพิ่นขอโทษเพิ่นว่าไอ้ เพิ่นแค่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อยจากที่ทำงานแล้วต้องมานั่ง <laughs> มานั่งพาเพิ่นไปไอ้เก็บเห็ดนะทุกคนคือว่าเนาะคนนั่งถ่าอยู่รถกับคนเก็บมันม่วนได้ฝนนะม่วนได้ฝนเก็บแม่นบ่ล่ะฝนต่อให้ฝนเมื่อยฝนก็ม่วน <laughs> ถ้าได้เก็บเห็ดนะแต่คนที่เขานั่งรอเนี่ยมันไม่สนุกเข้าใจไหมทุกคน เขาคงแบบเหนื่อยจริงๆในวันนั้นอ่ะ แกก็เลยขอโทษฝน แล้วแกก็เข้ามากอดมาหอมแล้วก็ขอโทษว่าเขาแค่เหนื่อยมันไม่มีอะไรเขาแค่เหนื่อยอย่างเงี้ย เออชีวิตฉันนะขาดคุณไม่ได้หรอก ฉันไม่ได้โกรธอะไรคุณนะเสียนะ เสร็จแล้วเพื่อนเลยบอกคุณว่าเดี๋ยววันพฤหัส เราไปเก็บเห็ดกันเนาะแล้วฉันจะไม่ใช้อารมณ์แบบนั้นอีกเพื่อนมาทุกคนเออ แล้วฉันจะไม่ทำนิสัยแบบนั้นอีกเพื่อนว่า ฉันจะ happy เพื่อนว่าสิล่ะ ก็แบบหน้าบึ้งแบบ no no ทุกอย่างเนาะบอกให้ซอยคนขึ้นบ้านก็ยังว่าบอ ถ้าเธอมีปัญญาไปเก็บเอามาเยอะๆเธอก็ต้องมีปัญญาขนขึ้นบ้านคนเดียวว่าซั่น เออ บ่มีหยังเนาะเขาก็เมื่อยเนาะ ถามว่าฝนเมื่อยว่าฝนก็เมื่อยแต่ฝนมีความสุขไง พอได้เก็บเห็ดแล้วมันม่วนหั่นนะ เพราะว่าช่วงนี้เราทำงานกันเยอะ คนยังบ่พอทุกคน ตอนแรกว่าอาทิตย์นี้แหละอาทิตย์หน้าก็คงจะแบบอีกคนนึงเขาก็คงจะกลับมา แล้วแต่ว่าเขาก็มาเพิ่งมาบอกว่ายังไม่ได้ไอเนี่ยอาทิตย์หน้าก็จะ ขอตัวอีก ขอตัวพวกคนทำงานอีก นี่ แต่ก็ต้องห่วงเด้อพี่น้องเห็ดโอ้ยดีใจยังมีอีกในป่าที่ฝนไปเห็นก็ยังมีอีกอยู่ค่ะ เห็ดไก่เนี่ยเห็ดไก่ก็คงจะเป็นเห็ดที่ ตอนแรกคิดว่าเห็ดไอ้ผึ้งขาลายจะชนะเลิศนะทุกคน แต่ไม่ใช่ โอ้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะวันที่ วันที่ไป เที่ยวกับพ่อกับแม่เนาะไปขึ้นไปป่ากับพ่อกับแม่นะทุกคนโอ้ยเห็ด เยอะ คือถ้าแบบว่าแต่ตอนนี้มันเริ่มแห้งนะในป่านะพูดถึงว่าถ้าปี หน้านะมันได้ที่ใหม่แล้วแต่ต้องขับรถไอ้ four wheeler เข้าไปอ่ะคือเรา ถนนมันเล็กค่ะเราขับรถก็ขับไปไกลค่ะ แต่ก็ไม่ไกลถึงขนาดที่ฝนขึ้นเขานะทุกคน พ่อแม่เนาะเขาก็แบบว่าเขาก็บอกพวกฝนนะว่าให้ไปเอารถเขามาใช้ได้ตลอดเนาะไอ้ four wheeler นะ เพราะว่าพวกเพิ่นบ่อยากให้พวกคนขึ้นเขาเพราะปันใดเพราะว่าขึ้นเขาแล้วมันไกล แล้วมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ถ้าตรงนี้เธอเห็นว่ามันมีเห็ดเยอะ ก็มาหาเก็บแถวนี้แทนเพิ่นบอกนะทุกคน เออ ดีใจเหมือนกันแต่ไม่รู้นะแล้วแต่คุณสามี เพราะมันต้องไปเอาไปลากนู่นลากนี่อย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญทุกคนโชคดีนะที่ไปเจอแม่วันนั้นอะ เพราะว่าวันที่8แม่บอกว่า วันที่8หรือวันที่10เนี่ยแหละทุกคนแกไปขึ้นเขาใกล้ๆกับเขาที่ฝนไปเก็บเห็ดนั่นแหละเห็ดผึ้งหวานน่ะแกบอกว่าตื่นเช้ามาหิมะลงทุกคนเออฝนก็ว่าทำไมปีนี้ฝนข้างบนน่ะตรงเห็ดผึ้งหวานเยอะๆทำไมเห็ดผึ้งหวานผมไปเก็บถึงไม่ค่อยได้อะนะ หิมะลงทุกคนแม่เอารูปให้เบิ้งแม่ เออแกบอกว่าเศร้ามากค่ะรถขาวจุนพูนแกเอารูปให้เบิ้งหิมะลงบนเขาอ่ะแต่พอประมาณเที่ยงๆมันก็ละลายไปแล้วก็ร้อนเหมือนแบบว่า เหมือนน่ะเมื่อเช้าไม่มีหิมะไม่มีอากาศหนาวไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน งงไหม คือแบบหิมะลงอย่างหนักเลยอ่ะขาวจุนพูนเลยแม่เอารูปให้เบิ่งบริเวณทั่วบนเขาตามรถแกนะ สมพ่อเห็ดเผิงหวานบ่ออกพี่น้องเขาบ่ได้มากได้ไออากาศหนาวๆนี่ เขาชอบให้แบบว่ามีฝนตกอะเนาะ โอ้ยทุกคน <laughs> เสียดาย เสียดายเนาะบ่มีไผพาผมไปเก็บเห็ดถ้ามีคนพาไปเก็บเห็ดเนาะเลิกงานแล้วพาผมไปเนี่ยโอ้ นี่จะได้เยอะกว่านี้อีกนะ ก็ตลกดีนะ เวลาเขาตกปลาเนี่ยเขายังมีความพอเนาะเหมือนพูดเหมือนพี่อีทพี่อีทก็คิดเหมือนกันเลยแบบว่า เวลาไปตกปลาเราได้เยอะ เรารู้จักว่าเออพอแล้วมันเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่เก็บเห็ดเนี่ยทุกคนเก็บจังไหนก็บ่พอ อยากได้อีกอยากได้อีกจังสินะบ่รู้คือกัน <laughs> มันม่วนเนาะ อยากเก็บอีกอยากเก็บอีกอย่างเงี้ย เห็นบ่ล่ะ ขูดมันจังสวย เพราะว่าเดี๋ยวผมขูด ขูดขูดอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมก็จะลวกเลยแล้วก็ล้างทีหลังค่ะ ผมไม่ได้ล้างนะ แต่ว่าถ้าสิเฮ็ดกินเลยเสร็จเฮาตัดตัดเฮาก็ล้างก่อนก็ได้ ล้างแล้วก็แกงเลยสินะ แต่อันเนี้ยเราทำแบบว่าเราจะลวกไว้เยอะๆไง ลวกแล้วก็แช่ไว้นะมันสิบ่มาล้าง ลวกก่อนจังล้าง เห็ดจังบ่แตกบ่ซ้ำ อันนี้ก็จะลวกกับเห็ดไก่ทอดนะคะ ก็จะทำเป็นเห็ดรวมแบบว่าเห็ดไก่ทอดกับเห็ด ถั่วฝรั่งนะคะ อันเนี้ยสปอร์เขาเนี่ยอยู่ในดอกนี่ ผมจะเอาไปโยนแถวบ้านเนี่ยแหละอันเนี้ย เห็ดนี่นะทุกคนไอ เมืองแองเคอริจเนาะพี่อีทส่งรูปมาให้ดู โอ้ยเห็ดงามงามปีนี้เห็ดปีนี้บันเมืองนั่นน่ะ ฝนดีขนาดไหม ฝนดีเห็ดมีแต่ดอกงามๆเนาะเผิ่งหวานก็งามเห็ดอีหยังอีกเห็ดไอเห็ดปวกฝรั่งอ่ะทุกคนดอกเบ้อเร่อเลย เออเดี๋ยวเพิ่นขึ้นรูปให้ทุกคนแกเอารูปมาอวดนะนะ อยากไปเก็บเห็ดทางนั้นเด้บัดนี้ ปีนี้เห็ดทางนั้นน่ะชนะเลิศ บอกให้แก อยากให้แกทำคลิปถ่ายคลิปเก็บเห็ดหรือว่าทำคลิปลง YouTube เพราะว่า แกไปเที่ยวเนาะเขามีเรือเขาไปตกปลามีโอ้ยจะได้เห็นว่าไอ้ alaska มีที่สวยๆงามๆเยอะเลยอ่ะเพราะว่าแกไปบ่อยอะนะทุกคนบ่คือฝนเนาะฝนก็นี่แหละบ่มีหยังฝนก็เก็บแต่เห็ดนี่แหละ <laughs> เก็บแต่เห็ดนี่แหละ บ่ค่อยได้ไปใส่ เพราะว่าพี่ไม้เข้างานเยอะนะทุกคนพุ่นละท่าเกษียณพุ่นละ อดเอาเด้อทุกคน อดไปน้ำกันนี่แหละ พุ่นละอีกประมาณ5 ปี เวลามันผ่านไปเร็วบอกได้เลยเวลาผ่านไปเร็ว นี่ เดี๋ยวสิพาไป ท่องเที่ยวหลายๆแห่ง เดี๋ยวรอก่อนเกษียณก่อน หาเก็บเห็ดหลายๆหม่อง เก็บเห็ดคือเก่า <laughs> คนมันมากเนาะ เนี่ยผมยังสองจิตสองใจผมคิดว่าคนคือสิบ่ขึ้นเขาเลยล่ะเพราะว่าหลังจากที่คุยกับแม่และหลังจากที่เห็นรูปแม่แบบว่า เอารูปให้เบิ่งใน บนเขาที่แบบว่า หิมะลงคือสิบ่ไปส่องหลายๆเห็ดไก่น่ะเอ้ยเห็ดไอ้ ผึ้งหวานน่ะ แต่ก็ได้มาอยู่ แต่ว่าเห็ดไก่ผมก็ชนะเลิศเหมือนเดิม เห็ดไก่ก็แซ่บ ถ้าใครเคยได้กินเห็ดไก่ทอด จะรู้ว่าเป็นเห็ดที่ อร่อยมาก คือจังเห็ดปวกนั่นแหละ ถ้าสุเจ้ามากเห็ดปวก นั่นแหละเห็ดไก่ทอดรสชาติแบบนั้นแหละ แถมเขากรอบกรุบ คือจังเห็ดกรอบกรุบแบบบอกไม่ถูกอ่ะ คือจังเขากินเห็ดปวกดอกอ่อนๆสินะทุกคน กรุบกรุบลื่นๆมีความลื่นๆ สวย ว่าไปได้หลายเติบอยู่เด้อ นี่ขนาดไปเก็บแบบแป๊บๆหลังเลิกงานนะเนี่ย เกือบว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วได้เนี่ยทุกคน อ่ะทำสักหน่อยละกันเพราะว่า ผู้เพิ่นมักก็มีเนาะ ก็เลยอ่ะ ทำ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ต้องระวังด้วยเนี่ย เสียดาย เห็ดอร่อยยิ่งได้น้อยๆอยู่ มันนั่นจริงๆเห็ดอันนี้มันหลายเลยทุกคนแต่ว่า อากาศมันขึ้นอยู่กับอากาศทุกคนถ้าอากาศมันหนาวเร็วสิเนาะ เห็ดไปแชงกี้เมนก็ไม่ชอบอากาศหนาวนะทุกคนถ้าเกิดว่าอากาศหนาว0 องศาหรือว่า เป็นน้ำแข็งเกาะยอดหญ้าเนี่ย ไปเลยกลายเป็นหมึกเลยอ่ะ ถ้าอากาศแบบว่าไม่หนาวนะทุกคนจะเห็นขึ้นหลายหลาย โอ้ยเด็กน้อย อีกแล้วเด็กๆอีกแล้วค่ะ กำลังทำคลิปอยู่เด็กๆมาเล่นข้างบ้านขออภัยนะคะ ขออภัยนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ไม้ใส่อย่างนะก็มือถือธรรมดานี่แหละค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบทำให้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกงานจะได้ไปต่ออีก แล้วอยากทำแบบว่า จะแช่สดๆไปด้วยแล้วก็จะตากอันไหนแบบว่าจะทำเป็น3แบบ ลวกทำเห็ดไก่ลวกกับเห็ดไอ ถั่วฝรั่ง จะทำเป็นเห็ดรวม ไว้กินไม่เยอะหรอกลวกไม่เยอะเสร็จแล้วก็จะทำแบบสด เก็บสดๆแล้วก็จะทำแบบตากแห้ง อยากได้เห็ดตากแห้งทั้งหลาย เด็กน้อยข้างบ้านทุกคน เขาเล่นอะไรเขาเรียกแทมโพลีนเนาะเขาเรียกแทมโพลีนเนาะ กระโดด ไปกระโดดมา ใหญ่เร็วเร็ว ทำให้เรารู้สึกแก่ไปเลยอ่ะ เด็กๆสมัยนี้มันโตเร็วจุง เห็ดถั่วนะทุกคนเอาไปดองซีอิ๊วอร่อยมาก ดอกน้อยๆนะ ดอกน้อยๆเอาไปดองแบบว่า เขาเรียกอะไร soy sauce นะคะ soy sauce ซีอิ๊วญี่ปุ่นหรือเปล่า soy sauce เนี่ย แล้วก็น้ำส้มสายชู ใส่แบบเพชร ไม่รู้ใส่น้ำตาลหรือเปล่า ใส่น้ำตาลไปด้วยไม่ต้อง ไม่น่าจะใส่น้ำตาล เคยเห็ดไอ้ป้าคนไทยเพิ่นเฮ็ดดองให้กินนะกินกับไอ้ ข้าวต้มอ่ะ เขาทาดีอยู่เด้ มันสิ เค็มๆหวานๆกลมกล่อมมันน่าแกน่าจะใส่น้ำตาลอยู่หรอก เปรี้ยวๆหน่อยๆ อันนี้ผมจะ เอาไปผสมน้ำแล้วก็ <laughs> รดในแปลงผักนะคะทุกคน รดในแปลงผักไปเลย
No, he's crying. He's not accurate. Don't hit him in the face.
นี่ บ้าเบาไปทุกคนมันได้หลายอยู่เด้นี่ ได้หลายอยู่เด้นี่ แกงหม้อใหญ่พุ่นได้เกือบสองแกงพุ่นได้ในความคิดพุ่นนะ คิดแล้วยังอยากหัวพี่ใหม่เนาะเพิ่นคิดย่านเมียเพิ่นเครียด <laughs> มากอดมาหอมมันฉันไม่ได้โกรธคุณฉันแค่ เหนื่อยจากที่ทำงาน ชีวิตฉันขาดคุณไม่ได้หรอกคุณวะ มากอดมาหอม นี่ เดี๋ยวเด็กน้อยนะทุกคนสักพักจะได้ยินเสียงไห้ ตามภาษาเด็กเนาะเล่นน้ำกันแป๊บๆก็เดี๋ยวก็ไห้
Me personally, I wouldn't take that level of disrespect.
Personally, I would not take this.
สมัยก่อนนะคนไปเก็บ ในสนาม หนามหญ้านะ สมัยก่อนพี่คนไทยพาไป มันขึ้นหลายหลายทุกคนมันขึ้นแบบว่าดันสนามขึ้นนะดันขี้ดินขึ้นพุดพุดพุดขึ้นแบบเต็มเลยอ่ะ แต่ว่า เขาอันนี้เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว ตอนนั้นคล้ายๆว่า ไอ้พี่แกแบบว่า ผัวแกมีกุญแจเข้าสนามนะสนามนะเขาเจ้าสิล็อกนะทุกคน แล้วผัวแกมีประตูเปิด ก็เลยพากันไปเก็บ แต่ว่าพักหลังมา เขาล็อกสนามนั้นนะแล้วก็เขาฆ่า เขาน่าจะฆ่าเห็ดนั่นนะทุกคน ฆ่ามันเพราะว่ามันเป็นสนาม ผมไม่รู้ว่าเป็นสนามอีหยังนะเป็นสนามหญ้าที่เขาเล่นกีฬานั่นแหละของ หลวงอะ่ะ แล้วพักหลังมามันก็เลยไม่ออก แล้วเขาก็ล็อกประตูตลอด <laughs> หลายปีแล้วล่ะ พี่แกก็ย้ายไปอยู่หม่องอื่นละ ที่ไปเก็บเห็ดนำกันตะกี้ก็ดีป่ะ
I can do that. You have friends? Yeah, but he like hello. Want some raisins? Hey, hey, you. Hey, Andrew! Andrew! Andrew!
โอเคทุกคนนี่ เหลือบ่หลายค่ะเหลือนิดนึง ก็เนี่ยค่ะ ได้เยอะ เดี๋ยวจะตัดขาเห็ดไก่ต่อนะคะ คลิปนี้มันยาวแล้วเดี๋ยวมาต่อกันคลิปถัดไปแล้วกันนะคะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย